สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ หลายๆคน ครับถามมานะครับ อยากอยากเบิ่งบ้านนะครับผมวันนี้ก็ เป็นหวัดอยู่นะครับพี่น้องเริ่มเป็นหวัดแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ กินกาแฟยามเช้านะครับ ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งโมงเช้านะครับ ฝนรินตั้งแต่ฝนนะครับตีสี่ตีห้านะครับ ครับยามยามเช้านะครับพี่น้อง อันนี้ก็ จะเป็นเฮียนน้อยนะครับเฮียนน้อยผมนะครับกระท่อมนาน้อยนะครับ แต่ว่ากะบ่ทันแล้วดีปานใดดอกครับ อันนี้เป็นระเบียงนะครับเปิดประทุน มาที่นี่ ครับก็จะได้ต่อเติมคือเป็น ลุงหนุ่มแล้วว่าสิไปเฮ็ดเป็น ดาดฟ้านะครับ ก็จะได้เป็นหลังคาพร้อมแล้วข้างเทิงก็สิอยู่ได้พร้อมนะครับเฮ็ดเป็นดาดฟ้าเอานะครับ ใส่นี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ ปูแล้วก็ยาแนวนะครับบ่ให้น้ำ ลอดพื้นได้ ตัวนี้สิเป็นใน อันนั้นนะครับ พี่น้อง เป็นหลังคานะครับ แต่ว่าสิมันแข้งลงไปทางนั้นนะครับ แข้งลงไปทางน้ำนะครับ ก็คือตัวนี้ที่เฮ็ดเป็นดาดฟ้านะครับ เพื่อเป็นหลังคาของตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เฮ็ดบันไดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นดาดฟ้าแล้วก็สิแอมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือว่า เราอยากชมบรรยากาศข้างเทิงก็ได้นะครับเฮ็ดเป็นดาดฟ้านะครับ ตรงนี้ ครับ ก็เขาทานะครับ แนวคิดนี้นะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดอีหลีนะครับที่ที่เฮ็ดแบบนี้เลยครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเฮ็ดเฮ็ดเป็นหลังคานะครับ ตัวนี้ ก็จะได้เป็นหม้องนี้ก็สิกันฝนได้พร้อมนะครับ เวลาแขกไปไทมาก็จะได้นอนกลางมุ้งกางเต็นท์อยู่บนนี้นะครับ หรือว่าผู้ใดอยากไปนอนกางเต็นท์อยู่บนหลังคา ก็ได้นะครับ ข้างบนนะครับ ผมก็สิแอมจังซี่แหละ ก็คือสิใช้งบบ่บ่หลายบาทดอกครับ นะครับ อันนี้ก็พาเบิ่งบ้านนะครับ เบิ่งซองนะครับ หลายๆคนถามมานะครับ บ้านหลังน้อยประมาณ สองแสนนะครับพี่น้องบ้านหลังนี้ก็มีไม้เก่านำนะครับ แล้วก็ส่วนมากใส่เหล็ก ไฟฟ้าเชลานะครับตรงนี้ พี่น้องคอยติดตามนะครับ ในอนาคตมันจะเป็นดาดฟ้านะครับตรงนี้ แล้วฝนฝนก็สิบ่ได้ห้ำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วข้างบนถ้ามันบ่มีฝนเขาก็ขึ้นไปนอนไป กินข้าวกินน้ำได้นะครับ โดยมีบันไดนะพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็บริเวณในบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีห้องเดียวครับพี่น้องมีห้องเดียวมีโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ถ้าผู้ใดอยากติดตั้งก็สอบถามก็เข้ามาได้นะครับ ทั้งติดตั้ง ไอ้ระบบไฟนอนนาแล้วก็ พวกสูบน้ำนะครับ submerse นะครับแล้ว ไพฑูรย์ที่ไปโดยตัวเองนะครับ แล้วก็พี่น้องเฮ็ดสวนผมก็สิได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอที่ว่าสวนที่เพิ่นกำลังเฮ็ดสวนนะครับ ให้พร้อมนะครับ อันนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ครับ อันนี้เป็น ไฟนอนนานะครับ ผมก็ไฟใส่อันนี้นะครับ เปิดพัดลมใส่สว่านชาร์จวงชาร์จแบตเห็นไหมครับพี่น้อง นี่นะครับ ระบบไฟนอนนานะครับ อันนี้พันห้าร้อยวัตต์นะครับ อันนี้ นี่ตัวเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ charger นะครับ หลายๆอันครับพี่น้อง charger อินเวอร์เตอร์หม้อแบต ใส่ของถือไปก่อนครับสามารถท่านมีเงินนะครับ ห้วยมาหาปลาติตัวนี้
หาปลา
มันบ่มีดอก
หาปลาเบิร์น
เออ นี่ก็บริเวณหน้าบ้านครับ งัวออกบ่ได้ดอกงัวนั่น
เจ้าหนา
<laughs> มันจะ ฝนตกแบบนี้งัวออกบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับตกแต่ง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับ หลายๆคนถามมาผมยังบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็หม่องนั่งนะครับ
ขอบใจตอนนี้
หม่องนั่งรับแขกหม่องกินข้าวกินน้ำนะครับ แล้วก็อีกหม่องนี้ก็บ่ทันได้มีอยู่นะครับ ตอนมีตังก็มีแต่ตังอันนั้นนะครับ คุณผู้ใดมันมันมีให้เรียกหลายหม่องนะครับ คนกำลังลิ้น นะครับบรรยากาศดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทิบออกมานะครับพี่น้อง ครับมันมันจะเป็นเสา เสาสิบสองต้นนะครับเฉพาะตัวเฮียน นี่นะครับ เพราะว่ามีพี่หลายเพิ่นเพิ่นถามมานะครับผมบ่ได้ถ่ายเพิ่นเบิ่งสิได้เอาต้นแบบ แต่ว่านี่จะเป็นดาดฟ้านะครับในอนาคต อันนี้ก็จะเป็นเสา เสาสิบสองต้นแต่ว่าต้นที่ นี่สามต้นสุดท้ายก็จะเป็นระเบียงนะครับเปิดประทุนนะครับเวลาหนาวร้อนเราจะได้นอนจะได้นั่งตากอากาศเย็นๆนะครับ เสาก็บ่สูงหรอกพี่น้อง ห้องนั้นรู้สึกประมาณ สอง สองคูณสามเออสองจุดห้าคูณสามบ่ครับจำบ่ได้นะครับ นี่นะครับ นะ หลายอย่างครับของโบราณเนี่ยของนั้นของนี่เนี่ยนะครับ พอได้อยู่นะครับเถียงนาหน่อย อันนี้จะเป็นบันไดหาหาคันนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเทือบของไม้ให้เขาพักนั่งพักผ่อนนะครับ กะซ้ำห้อง นี่แหละครับ สามห้อง ครับกะเทือบออกมายาวเติบนะครับเก็บรถปิกอัพได้นะครับนะ เก็บรถได้นะครับ ยื่นออกมา ยื่นชายคากับประมาณเมตรหนึ่งนะครับยื่นชายคาทุกทุกอันละยื่นชายคาเมตรหนึ่ง นะครับโดยประมาณนะครับยื่นออกมาจากตัวบ้านนะครับยื่นยื่นออกซ้ายออกหน้านะครับ ออกขวาเป็นระเบียง นะครับอันนี้ก็ที่เป็นครัวนะครับพี่น้อง ครัวของเขาเนี่ยนี่ครับครัวแบบบ้านๆติดดินมาจักหน้อยนะครับ ครับก็บ่สวยงามดอกแต่ว่าเอาพออยู่นะครับแต่มีไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างยามคืนนะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ มีแก๊สมีหยังนี่แหละพี่น้องมีหุงข้าวตอนนี้กำลังหุงข้าวนะครับมีน้ำนี่ครับเอาแบบบ้านๆเขา หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับแต่ท้ายพี่น้องข้างล่างก็จะเป็นสวนผักสวนครัวนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แต่ว่าในอนาคตผมอันนี้มันเป็นห้องน้ำเริ่มแรกมันมาครับเริ่มเฮ็ดสวนใหม่เขาก็ต้อง ทุนบ่ทันมีทุนเขาก็เฮ็ดพอได้ใช้ก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเลี้ยนเพาะชำนะครับแต่ว่าปลูกผักไปก่อน นี่ก็พวกไผ่พวกหยังนะครับไผ่ผม ลุงหนุ่มแล้วก็ช้ำไว้นะครับไผ่ก็กำลังปล่อยนอออกเพราะว่านอ กิ่งช้ำมันมันมันบ่ทันนะครับ ว่าสิสร้างห้องน้ำที่มีเงินก็สิสร้างจักสี่ห้าห้องเป็นห้องแถวเลยนะครับห้องน้ำแถวก็ห้า พี่น้องเฮามายามนะครับที่ได้พอเพียงนะครับเพียงพอนะครับ อันนี้บริเวณข้างหน้าข้างๆนี่ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นพวก อันนี้แหละครับ ปลูกเลี้ยนเพาะชำ เตรียมที่ที่เอาไปปลูกในสวนเฮานะครับซ้ำนี่บ่พอนะครับพี่น้องบ่พอเพราะนี่ผล ผมลงไปนี่พื้นที่มันใหญ่เนาะมันสิบกว่าไร่นะครับทั้ง โอ้ยทั้งรวมหน้าผมนี่บ่แม่นเกียบ โอ้สิบยี่สิบสิบยี่สิบไร่พุ่นล่ะผมว่านี่ ทั้งพื้นที่ปลูกป่าปลูกหยังอีกนะครับ บ่พอดอกพี่น้องมันมันมันต้องเอามาเรื่อยๆนะครับเวลาผม ผมไปต่างจังหวัดนะครับ พอต้นไม้ผมก็เอามาเรื่อยๆถึงช้ำพอเอาเองก็มีนะครับนี่ ขี้เหล็กพวกนี้นะครับ กระเจียวก็ที่ได้ขุดออกไปปลูกนะครับกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็ที่เป็นครัวนะครับต่อชายคาออกมานะครับ มองนี้ก็ถ้ามีเงินก็ว่าสิเฮ็ดแท่งน้ำนะครับ แท่งน้ำนะครับจักสองสามแท่งนะครับขึ้นนี่แหละ เพื่อน้ำมันตกจากชายคาเขาก็จะได้ได้ใส่จากน้ำน้ำพร้อมนะครับพี่น้อง โอ้ข้างหลังก็ที่เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งตัวอย่างเอาเด้อที่ว่าพี่น้องอยากได้แบบนะครับได้พาไปเบิ่งข้างหน้าอีกนะครับ นี่ครับบริเวณข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็เป็นโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ติดตามก็โดนเราก็ อาจจะดูนะครับอยู่ใดมองใดแต่ว่าผู้ติดตามไม่ก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับนี่ นี่นะครับ ข้างหน้าก็มีไฟแสงสว่างนะครับอันม้วนนั้นถึกๆนะครับมัน อันนั้นหกสิบวัตต์นะครับประมาณแปดร้อยบาทนะครับอันนั้น ระยะการใช้งานก็ประมาณห้าปีนะครับนั่นแสงสว่างแสงสว่างอยู่ โอ้รถปิกอัพออกมาได้ครับแบบนี้ นี่แหละครับบรรยากาศดีป่ะพี่น้อง บริเวณทั้งบ้านทั้งเฮียนนะครับมีอูอูนี่เลี้ยงกันสลายเลยนะคุณอู ไว้แต่นอนเว้น ในหลานนะครับ นี่ สุดยอดวะ สะดุ้งนะครับเตรียมมาแล้วเหลีย เหลียถังออกซิเจนสั่งแล้วครับแต่ว่าท่านใดเพราะว่า เขาเจ้าสั่งลูกปลาในสวนผมหลายนะครับมีแต่ใส่สามนิ้วไปแล้วครับสามนิ้วหลายครับใส่สามนิ้วรู้สึกว่าที่ ตัวตัวละ สามถึงสี่บาทนะครับ ใส่สามนิ้วใส่ใหญ่แล้วครับคือประหยัดหัวอาหารเราเฮาลงได้แล้วนะครับสำหรับใส่ใหญ่นะครับ ก็ กำลังสั่ง ถังออกซิเจนนะครับ เอฟ ซี ก็ล้อหลายคนนะครับ ปลานิลสวนผมเนี่ยแหละครับผมที่เอาสะดุ้งยกขึ้นนะครับเพราะว่าบ่อบ่อบ่อนี่มันเลิกนะครับผมบ่สามารถสอนเอา เอาแนวสอนกุ้งสอนได้นะครับ สะดุ้งเตรียม กระชุงกระชังไว้เรียบร้อยนะครับ พาขึ้นมาเบิ่งฝนอีกนะครับโอ้ฝนอย่างดีเลย นอนเว้นล่ะครับมื้อนี้เฮ็ดเวียกบ่ได้ดอกเบิ่งทรงหรอก นอนเว้นล่ะพี่น้องผมว่า แหมพายุเข้า ผู้ใดมีต้นไม้ฟ้าปลูกเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ช่วงเวลา แห่งการปลูกต้นไม้นะครับก็คือช่วงนี้แหละครับ ช่วง นี้แหละช่วงเขา ลงไฮ่ลงนาแหละคือปลูกต้นไม้นะครับพี่น้อง มันก็อาจจะยากหลายอย่างเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาพยายามปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกได้มือละยี่สิบสามสิบต้นก็บ่เป็นหยังนะครับมื้อนี้ผมก็สิปลูกนะครับฝนเช้านี่ผมก็นำเลยนะครับ ผมเลี้ยงไปหลายหม่องแล้วเนี่ย นะครับบริเวณรอบสระนี่แหละผมจะลงพวก ไม้ยืนต้นนะครับ อาจจะเป็นต้น อิหยังอ่ะ ต้นแดงต้นยางนาหรือว่าจะเป็นอาจจะเป็นต้นสะเดานะครับ ผมอาจจะตัวปลูกต้นสะเดานะครับรอบสวนผมก็ได้ มันผมมักสีเขียวนะครับสะเดาเขาโตเร็วนะครับพี่น้อง แล้วเขาที่สร้างความร่มรื่นให้เขาเร็วนะครับ นะครับบริเวณรอบสวนอาจจะปลูกต้นสะเดานะครับ ปลูกสะเดานะครับเห็นไหมครับสะเดาปีเดียวมันมันสร้างความร่มรื่นสร้าง สีเขียวให้เขาแล้ว บ่แน่อาจจะปลูกสะเดาให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ สะเดาเพาะจากเมล็ดนะครับเป็นพันธุ์ถวายนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากในในก็ต้องใจเย็นๆเล็กน้อยนะครับ ตอนช่วงนี้มันเบิดแล้วมันมันทันได้ออกอีกนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนอนเว้นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มันไปไหนบุมันตกกินนรกไว้แล้วพี่น้องผมว่าพุ่น วิวยังงามนะครับ พุ่นนะลุงหนุ่มเราพันตื่นอยู่ งงกว่าแล้วมันบรรยากาศละน่านอนเนาะครับมันก็บ่ตื่นแล้วผมก็บ่ตื่นได้เลย สุดยอดแห่งบรรยากาศนะครับ เป็นไหนพี่น้องเห็นเห็นบรรยากาศแบบนี้เราอยู่เมืองนอกเมืองนาเป็นไงครับ คิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดอีสานบ้านเฮาบ่ครับคิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนบ่ครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ พื้นที่หม่องนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่ามากเลยนะครับพี่น้องเป็นป่ามันนะครับเป็นไร่นาเก่าแต่ว่าผมมาสร้างสีสันคือปลูกต้นไม้ปลูกของกินนะครับมาขุดบ่อ ขุด คลองใส่ไก่ลงต้นไม้แทบทุกชนิดนะครับโอ้โหมาแรงมากนะครับพี่น้อง นะครับ ก็เลยเกิดนี่แหละครับอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง เนี่ยท้ายฝนในพี่น้องเขาเบิ่งคักๆเลยครับมัน มื้อนี้ฟ้าบ่เหลี่ยมเลยนะครับ ตกน้ำล้มกับบ่มีนะครับ โอ้สุกงามครับพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะห่วงเวลาแห่งการเพาะปลูกพี่น้อง เฮาเตรียมต้นไม้ไว้เลยครับช่วงที่เข้าหน้าฝนถ้าผู้ใดสิเฮ็ดโคกหนองนานะครับ ก่อนเข้าหน้าฝน เฮาอย่าฟ้าวให้มันเข้าหน้าฝนนะครับเพราะว่าต้นไม้มันราคาแพงมากนะครับปีนี้ แพงอีหลีนะครับพี่น้อง ปีนี้ฝนมาเร็วกว่าทุกปีนะครับ แล้วฝน แล้วไอ้ต้นไม้มันเขาเจ้าถีบตัวขึ้นมันแย่งกันนะครับต้นไม้บ่พอปลูกนะครับต้นไม้บ่พอขายเพราะฉะนั้น พ่อค้าเขาเจ้าก็เลยขึ้นราคาบักสูงเร็วเลยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือประสบการณ์นะพี่น้อง ในปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปให้พี่น้องถ้าผู้ใดที่เฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานนะครับให้เตรียมต้นกล้านะครับไว้ก่อนฝนที่ลงนะครับเพราะว่าช่วงก่อนต้นกล้าที่ลงฝนที่ลงนั่น ต้นกล้ามันได้ถูกนะครับพี่น้อง ให้เขาเตรียมไว้เลยนะครับอันนี้คือ สิ่งสำคัญนะครับเขาเขาสิพลาดโอกาส นาทีทองนะครับในการซื้อต้นไม้นะครับ คือเวลาเขาเดินทางหรือว่าเขาไปใส่เขาพยายามสอดส่องหาเบิ่งต้นไม้นะครับคือผมบางทีล่ะผมที่บ่ บ่พลาดที่สิติดต้นไม้กลับขึ้นมาสู่สวนนะครับเพราะว่าบางครั้งบางพันธุ์บางชนิดเขากับบ่สามารถที่จะเพาะเอาเองได้นะครับ เพราะว่าเขาบ่ทันได้มีนะครับแต่ในอนาคตเขาอาจจะเพาะเอาเองได้ในสวนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ให้เขาเตรียมต้นกล้าก่อนเพาะปลูกนะครับถ้าพี่น้องปั๊บมามามาซื้อช่วงนี้บ่ได้ดอกแพงครับ มีอยู่แต่แพงแล้วก็มีหน่อยให้เรียกหน่อยนะครับ นะครับอันนี้คือ คือข้อดีๆนะครับที่ผมแนะนำนะครับพี่น้องดีเลยล่ะดีมากๆเลยแหละครับ ก่อนเพราะว่าเขามีเขาตั้งเป้าไว้แล้วว่าสิเฮ็ดโคกหนองนาเขาสิลงปีใดเดือนใดเขาต้อง กะระยะเวลาแล้วเขากะเฮ็ดโรงเรือนขึ้นมาหน่อยๆก็ได้เพื่อที่ เอาต้นไม้เขามาไว้ในร่มนะครับเพื่ออนุบาลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ คือเขาต้องมีโรงเรือนพร้อมนะครับ เขาเอามาไว้นะครับเป็นพันเป็นหมื่นต้นเขาก็ต้องมีโรงเรือนไว้นะครับเพื่อเขาสิลงสมมติว่าโครงการเขาขุดสระขุดหยังเด็ด เขาลงบึ้มทีเดียวนะครับต่อระบบนงระบบน้ำให้มันนะครับ คือช่วงหน้าฝนเขาไม่ต้องต่อได้พี่น้องเขาลงเลยเนี่ยถ้าถ้าช่วงแบบนี้เขาไม่ต้องต่อระบบน้ำนะครับ หลังจากนั้นเขาจะตั้งตัวได้แล้วเขาก็ จังต่อระบบน้ำในช่วงหน้าแล้งให้เขานะครับ ใส่พวก ทอวีซีสายพีอีหรือว่าสายน้ำหยดก็แล้วแต่นะครับสุดแล้วแต่ที่เขาที่จัดมานะครับผมถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นก็โทรเข้ามาสอบถามสวน paitoon เกษตรผสมผสานได้นะครับประสบการณ์อาจสิบ่เก่งดอกแต่ว่า ก็พอเฮ็ดได้อยู่นะครับเพราะว่าผมมีความรู้ในในสวนผมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแนะนำได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันนะผมสวัสดีครับ